หน้าประรำพิธีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนำโดยคทากรโรงเรียนภูมิสลอนวิทยา นางสาวธิติมาทิพย์ทอง นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับสอง ผู้ถือป้ายโรงเรียน หนึ่ง นางสาวสุนิสามาลาศรี ขออภัยค่ะ หนึ่ง นางสาวชนิการวันศรี นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับหนึ่ง และ สอง นางสาวพิมพิไลพรหมโลก นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับหนึ่ง ผู้ถือป้ายต้นสนเกม หนึ่ง นางสาวสุนิสามาลาศรี นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับสอง และ สอง นางสาวนพรัตน์สิทธิสุข นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับหนึ่ง
ครับโรงเรียนภูมิสรวิทยาก็ต้องขอขอบคุณโรงเรียนในสหวิทยาเขตพระวิหารนำโดยโรงเรียนกันทรลักษ์วิทยาคมโรงเรียนกันทรลักษ์วิทยาโรงเรียนกระแชงวิทยาโรงเรียนเบญจลักษ์วิทยาโรงเรียนบึงมรูวิทยาโรงเรียนหมักดองวิทยาและโรงเรียนรัตนวิทยาครับ
ค่ะสำหรับรูปขบวนนะคะ ขบวนแรกขบวนของสีฟ้า มาในคอนเซปต์ฟุตบอลโลกคทากรนำโดย นายเดชดนัยสารโพ นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับหนึ่ง ผู้ถือป้ายสี นางสาวบุญธิดานิเดชชัย นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับหนึ่ง
โรงเรียนภูมิสรวิทยาได้รับความอนุเคราะห์จากวงโยธวาทิตจากโรงเรียนบึงมรูวิทยาฝึกซ้อมโดยคุณครูสุวิทย์มีฤทธิ์คุณครูผู้ฝึกซ้อมวงดุริยาขออภัยครับคุณครูผู้ฝึกซ้อมวงโยธวาทิตอำนวยการฝึกซ้อมโดยท่านดรวิริศักดิ์จันทรัตน์ผู้อำนวยการโรงเรียนบึงมรูวิทยาชาวภูมิสรวิทยาก็ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านมาณโอกาสนี้ครับผม ครับผมทางโรงเรียนภูมิสรวิทยาก็ต้องขอกราบขอบพระคุณร้านยนต์เจริญพาณิชย์ได้บริจาคเงินสดจำนวน หนึ่งพัน บาทน้ำดื่มและขนมร้านไพศาลซุปเปอร์ได้บริจาคเงินสดจำนวนห้าร้อยบาทพร้อมน้ำดื่มห้าลัง ร้านไมติจิตเซ็นเตอร์บริจาคเงินสดจำนวน หนึ่งพัน บาท ร้านภูทรเซ็นเตอร์ได้บริจาคเงินสดจำนวนสามร้อยบาท โรงเรียนบ้านโนนเยาะโนนสิริได้บริจาคเงินจำนวนสามร้อยบาท
ร้านสุกัญญาเบียร์สดได้บริจาคเงินสด สามร้อย บาท นาย นายสง่าสุขเต็มดีได้บริจาคเงินสดจำนวน สามร้อย บาท
ท่านประธานบุญเกิดแต่ต้องได้บริจาคเงินสดจำนวนสามร้อยบาท ครับและในขณะนี้ก็เป็นวงโยธวาทิตจากโรงเรียนบึงมรูวิทยา
ที่ตามมาอย่างติดๆนะคะ ก็เป็นขบวนพาเหรดของคณะสีชมพูนะคะ มาในคอนเซปต์อารยธรรม คณากรนำโดยนางสาวอรไทยแจบไทยสงฆ์นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับหนึ่งและผู้ถือป้ายสี นางสาวธัญลักษณ์สีคิ้ว นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับสอง ค่ะก็ขอกราบขอบพระคุณผู้ที่บริจาค เพื่อสนับสนุนการแข่งขันกีฬาต้นสนเกม ท่านประธานบุญเกิดแต่ต้องบริจาคเงินสดจำนวน สามร้อย บาท โรงเรียนหนองเม็กพิทยาเงินสดจำนวน สองร้อย บาท ผู้ใหญ่บ้านบ้านโนนสว่างพัฒนาเงินสดจำนวน สามร้อย บาท
ครับสำหรับขบวนต่อมามาสีเหลืองมาในคอนเซปต์อวกาศ นำโดยคทากรนางสาวทน ขออภัยครับนางสาวทนชนทิชาลังกาวงศ์นักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับหนึ่งผู้ถือป้ายสีนางสาวแพรวพันธ์วันศรีนักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับหนึ่งครับ ครับโรงเรียนภูมิสรอนวิทยาก็ต้องขอกราบกราบขอบพระคุณโรงเรียนในกลุ่มพามออีแดง หนึ่ง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านภูมิสรอน สอง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองเม็กพิทยา สาม ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเสาธงชัย สี่ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านตาแท่น ห้า ผู้อำนวย